นิรโทษกรรมประชาชนนะครับริเริ่มก็คือว่ามาแจ้งประธานรัฐสภาทราบว่าเรากำลังจะ รวบรวมรายชื่อประชาชนเพื่อเสนอกฎหมายเรื่องนี้นะครับ นี่เป็นขั้นตอนตามกฎหมายที่ต้องทำนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับโอเค ก็เป็นมายื่นตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับ ก็เอาป้ายเอาเพื่อนเอาอะไรมาด้วยหน่อยนะครับ มีเพื่อนอยู่ในเรือนจำ39 คนนะฮะก็ถือรูป standee เพื่อนมาด้วยนะครับ ก็มาครบบ้างไม่ครบบ้าง พยายามจะเอาเข้ามาให้ครบนะฮะ
ทั้งหมดกี่คนนะคะ
39 คนอยู่ในเรือนจำวันนี้นะครับ รวมทะลุแก๊สรวมทุกคนครับผม ก็เป็นมาเพื่อบอกว่าเรายังไม่ลืมเขานะแล้วก็ถ้าไม่มีนิรโทษกรรม ไม่มีการออกกฎหมาย ไม่มีการออกนโยบายอะไรเนี่ย ก็จะ เพื่อนก็ยังอยู่ในเรือนจำนะครับ ก็เลยออกมาด้วย มาแล้วมันได้ถอดหน้ากากไม่มีใครเตือนเลยช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะนะฮะขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มา
นิรโทษกรรมประชาชน
คุณพึ่งมาทำอะไรคะ คุณพึ่งมาทำอะไรคะ
เดี๋ยวช่วยกันลงชื่อนะครับ
คุณพึ่งได้เงินแสนยังคะ
นิรโทษกรรมประชาชนครับผม
ได้เงินแสนยังยังเลยค่ะ
ใคร
จะมาตามเงินแสนค่ะตอนนี้
ถือป้ายแอมเนสตี้บ้าง ใครถือป้ายเว็บชื่อเว็บบ้าง
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ
ขอป้าย
อาคารรัฐสภาเกียรติกายนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับแคมเปญของ
นะคะเป็นมวลชน ของสามโรงงานนะคะสามโรงงาน
เครือข่ายนะครับนิรโทษกรรมประชาชนนะครับประกอบจากองค์กรภาคประชา
ตั้งและก็ยัง
ไปได้ยัง
สังคม
ค่าเสียหายบอกว่าจะให้วันที่9 นี้ได้ใช่ไหมยังเลยค่ะ
ไปนะ เมื่อกี้รปภบอกให้รอโอเคไปครับไปครับ
ไหนบอกว่าลง MOU แล้ว
หลายกลุ่มเครือข่ายนะครับ เข้ามาร่วมขับเคลื่อนนะครับ 14 วันติดนะครับ
ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ไม่ว่าจะเป็นทนายสิทธิเพื่อมนุษยชนนะครับไอลอนะครับทะลุฟ้านะครับ
ถ้าเกิดใครจำได้นะคะที่เราไปทำนะคะ อันนี้แต่วันนี้เรามาของไอรอค่ะ
ศูนย์ประสานวัฒนธรรม
ปล่อยเพื่อนเรานี่เพื่อนเรานะเพื่อนเรานะยกฟ้องหมดแล้วยกฟ้องหมดแล้วคนนี้
นะครับ
ไปครับ
ซึ่งหมุดหมายแรกของพวกเขาในวันนี้นะครับก็จะมีการ
คือเราไม่ได้เตรียมแผนมาว่าเราจะเดินขบวนอย่างนี้นะ <laughs> แต่มันสวยดีนะ
ใช่
ไป
ยื่นหนังสือนะครับ กับทาง
ครับผม
ประธานรัฐสภานะครับ
ใช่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  โอเค โอเคโอเคได้ได้ ได้อ่ะตรวจเลยไหมตรวจเลยนะโอเคครับ
ตรวจไป
เดี๋ยว
มีการตรวจป้ายก่อนเจ้าหน้าที่ขอตรวจป้ายก่อนนะครับ
ตรวจสอบป้ายหน่อยนะฮะเดี๋ยวให้ตรวจสอบก่อนนะครับ ครับ
แต่ว่าอนุญาตให้ไป
เวลาตรวจสอบสามารถเอาป้ายได้แต่เจ้าหน้าที่
ที่ ศาลาแก้วนะครับ ตรงจุดยื่นหนังสือศาลาแก้ว
แล้วเดี๋ยวเดิน เราเดินพ้นเส้นแล้วเราเอาป้ายลงเราเดินพ้นเส้นเราเอาป้ายลง
เดินบนเส้นแต่ให้เอาป้ายลงไว้ระดับตัวนะคะ ไม่ให้ชูสูงนะคะ
ตรวจสอบได้เลยนะฮะ ไม่รู้ว่าตรวจสอบแล้วถ้ามันมีอะไรแล้วมันจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้านะแต่ว่าเขาจะตรวจสอบก็เชิญตรวจสอบได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยว ได้เดินฟุตบาทโอเคซ้ายเนาะซ้ายโอเค ได้เมื่อกี้ผมก็นึกว่าจะเดินเรียบนู่น อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับไปกันไป ขอบคุณครับ
ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวทาง Friends Talk ก็จะติดตามทุกวันนะครับ คือจุดแรกก็คือจะเป็นทาง รัฐสภานะครับ จากนั้นก็จะเป็น ที่พรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็จะเป็น
นัดไปก่อนก็ได้
ก้าวไกลเดินตามฟุตบาทนะครับ ที่เขาได้บอกไว้เพื่อมา
ก็ได้บอกกันแล้วนะคะแจ้งแล้วนะคะว่าให้เดินบนฟุตบาท
อยากได้กี่รายชื่อครับ
เป็นล้าน
เป็นล้าน
วันนี้เปิดเว็บแล้วนะพี่น้อง amnestypeople.com เปิดเว็บแล้ว amnestypeople.com เข้าไปเลยเข้าเลยลงชื่อได้แล้ว เข้าไปดูตารางกิจกรรม 14 วันมีกิจกรรมที่ไหนบ้าง เข้าไปดูสถานที่ลงชื่อที่ไหนไปลงชื่อได้บ้างนะฮะ หรือลงออนไลน์ก็ได้นะครับ เข้าไปดูเว็บเลย
ครับตามนั้นนะครับท่านที่อยู่ทางบ้านตอนนี้มีทั้งหมด 164 คนนะครับ
อุ้ยคนดู164เลยเหรอ
ใช่ครับตอนแรก
เอเค
200
รายชื่อต้อง164
แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมขยับ
ขึ้นบาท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 
ฟุตบาทนะครับตอนนี้เรากำลังลงรถก่อนนะฮะ
หลบรถหลบรถ แล้วอ้อมไหมอ้อมกลมไหมอ้อมกลมนะได้ไม่มีปัญหา
ได้เหรอเราต้องเดินอ้อมวงเวียนเหรอ โอ้ my god
ไม่เป็นไรเดินเดินกลมๆเดินกลมๆ
กรรมโดยประชาชนนะครับ
ตำรวจ
ระวังรถครับระวังรถระวังรถเลยก็เดินเลย
เราต้องยุติคดีการเมืองให้ได้นะครับ หลังจากที่ผ่านมาในการนิรโทษกรรม
เยี่ยมเยี่ยมยืม
ตอนนี้เราก็เดิน
เข้าเว็บนี้เข้าเว็บนี้พี่น้อง เข้าเว็บนี้เข้าเว็บนี้ amnestypeople.
ตรง จุดที่จะวนเข้าไปทาง
เข้าได้เลยลงชื่อได้แล้ว ดูตารางกิจกรรมไปร่วมกิจกรรม
รัฐสภานะครับ
14 วันมีกิจกรรมทุกวันไปร่วมกิจกรรมกันนะครับ
วันนี้นอกจากการนิรโทษกรรมทุกวันดันพรบนิรโทษกรรม
ครับ
ครับ amnestypeople.com นะครับเข้าไปลงชื่อได้เลยครับ
ครับ
Amnesty
ในเรื่องนิรโทษกรรมประชาชนครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็เข้ามา ที่ลิงก์ได้
ร่วมกันลงชื่อนะครับ เพื่อผลักดันให้มีการนะครับออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชน
ไม้มาสาย
นะครับแล้วก็ปล่อยผู้ถูกคุมขังคดีทางการเมืองทุกคนครับ
เฮ้ยถ่ายมุมนี้กับสภาแบบ
ได้เลยนะครับ
ร่วมกันลงชื่อนะครับ
ทำไมมันสวยอย่างนี้อ่ะ
นั่นนะครับป้ายที่พี่เป๋าถืออยู่นะครับ ก็คือ amnestypeople.com นะครับ
เฮ้ยคุณต้องถ่ายให้เห็นสภาคุณต้องถ่ายให้เห็นสภา
เป็นไลฟ์นะแต่พี่ไปแคปเอาเองตามนี้ครับ
ต้องถ่ายให้เห็นสภาเออ
พี่เป๋า แน่นแน่นขบวนทั้งหมดนะครับมีป้ายนิรโทษกรรมประชาชนนะครับแล้วก็มี standee นะครับ
ตอนนี้ก็หยุด
ตอนนี้ตั้งขบวน
ตั้งขบวนกันนิดนึงนะครับ อยู่ตรงจุดวนที่จะเข้าไปในสภานะครับ หลังจากที่เข้ามาด้านในแล้วเนาะ ทางเจ้าหน้าที่นั้นบอกว่าป้ายนั้นขอให้ อย่าชูสูง นะครับ ตรงนี้กำลังจะบันทึกภาพนะครับให้ติด
จาก
สภาที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ
ต้องเดินวนเลยได้ภาพสี่กันหมดเลย
แมวถ่าย
เป็นแบบว่า รัฐสภานะคะ แป๊บนึงนะคะ
ก็เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนนะคุณผู้ชม ให้เห็นฉากหลังเป็นอาคารรัฐสภา วันนี้เราแบก ผู้ต้องขังทางการเมืองนะคะนักโทษทางความคิดมาด้วยนะคุณผู้ชม
ขอคนที่ถือคนมาอยู่ขวามือหน่อยค่ะกระจายมาหน่อย
โอเคนะครับ3 2 1กดกดจะไปแล้ว ไปครับ
ซึ่งก็ไม่ทราบนะครับว่าวันนี้นะครับ
และนี่ก็ มายภัทรวดีก็ตามมาด้วยค่ะ ค่ะวันนี้มา
ต่อ